ไม่มีใครรู้หรอกครับ
ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้อบจจะต้องมาเปิดให้
ยังไม่สกายวอล์กยังไม่เปิด
ใช่
อดเดินเล
นายกยังไม่ว่าง ก็ยังว่าอยู่เนาะว่าทำไมยังไม่มี
ย
นายกยังไม่ว่าง
เห็นคนที่แท้ก็เห็นคน
นายกไปก็ไม่
นายกไปเขมร
อ่า
อ๋อ
สกายวอล์ก
เขาไปนั่งฐานทัพี
สุพรรณบุร ยังไม่เปิดโอ้ยเสียใจทำทรงเสียใจที่ไหนได้กลัว
ได้แล้วน้ำหูน้ำตาไหลเลย
ทำทรงเสียใจว่าไม่ได้ขึ้นที่ไหนได้กลัว
จะมาก็ถ่าย
นายกไปก็ไม่
มาอะไร
ถ่ายคลิป
ไปสู้รบกับเขา
ไปวัดต่อไป
เป็นเมืองท่องเที่ยว
ไปไม่ได้นายกประเทศไทยที่
ทำทรงเสียใจ
เราอุตส่าห์วางแผนว่าจะเดินจากตรงนู้นมาตรงศาลาแต่ศาลาไม่มีเลยให้เดินด้วยนะ แต่ยังก็มองอยู่ว่า เอ๊ะทำไมกลวยก็ยังวางอยู่ เราก็งง
กระจกมันแตก
สกายวอล์ก
มันโดนใส่ ฝนตกไปเลย
อะไรนะคะ
กระจกมันร้าวอยู่
กระจกร้าว
ที่